โป่มคั่ว สั่งมาแต่ไทย บ้านบ่ค่อยได้กินเลยพี่น้อง อันเนี้ย เมืองนอกมันได้กินหลายค่ะ อืม ครับ ตัวอิหยังล่ะพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะสาวเดือนจะมาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะวันนี้สาวเดือนได้ซุปหน่อไม้ใส่งาหอมๆกินกับผักบ้านๆเฮานี่ค่ะนี่ มีพริกจี่ด้วยจ้ะ พริกจี่พริกจี่ เดี๋ยวผักแพรวมาก็เลยคิดอยากเนาะได้อัน อันจิโป้มเนี่ยข่อยแช่แข็งไว้ข่อยสั่งมาข่อยแช่แข็งไว้ค่ะพี่น้องค่ะผักซ่างเนี่ยมีสะเดาโหระพาสีสะเดา คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมาจ้ะอย่าสร้างแม่เป่ากินก่อนเขาคือเก่าแล้วเด้อจ้ะเด้อ อืม อืม แบบมันข้าวเหนียวก็อืมแซ่บจ้ะซุปหน่อไม้ข่อยนะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆมาค่ะพี่น้อง โอ้หวาน ฝนตกค่ะ บรรยากาศฝนตกวันนี้ ฝนตกแต่เมื่อคืนตกแห้งแห้งตกโพตกโพ ตกคักตกเนี่ยตกแบบโมโห มันจะกำใหญ่ก็ อืม อืม ชอบ ก็แพ้วหอมแบบ อืม โป่มคั่ว สั่งมาแต่ไทย บ้านบ่ค่อยได้กินเลยพี่น้อง อันเนี้ย เมืองนอกมันได้กินหลายค่ะ อืม ครับ อืม หลายอยู่ อืม เห็นเนาะ มองข้าง ไม่เห็นอืม ครับอืม โหระพา ซุปหน่อไม้ อืมครับ มันข้าวมันยายค่ะ แซ่บ ผม ผมไผ่ อืม ครับ ได้ผักบานน้ำจ้ะ เห็นปะ กินหน่อไม้ ใส่งา หอมคักหอมเนี่ย หอมจนกินหอมจนคิดฮอดบ้านเฮาพุ่นล่ะ อืม แพรวก็งามครับ วันนี้แบบ อืม ปิดจี อืม อืม เผ็ด เผ็ดหอม พริกเขียวแต่เผ็ดหอมแซ่บ อืม สี่เม็ดได้เรื่อง อืม มันอ่ะ ครับ สบาย ครับ ฝนตกหนาว อากาศมันชื้น ญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นของแท้แล้วพี่น้อง ของแท้ของแท้ มีคาดีด ของแท้แน่นอน อืม ครับ มันก็หอมแซ่บคือเก่าค่ะ แช่แข็งไปเลย ถุงสุดท้ายแล้ว อืม สะเดา อืม อันนี้ ผักหลายหมักเนาะ ยากกว่าน้ำผักข่อย เพิ่นเอา มันไม่ใส่เลยเพิ่นอาจจะออกแล้วจ้ะ นี่ ก็จะแบบว่าขั่วมาอบมาขาย เพราะว่า มีใบเตยมานำ เตยคั่ว ส่งมาครึ่งโล แพงอยู่เลยจ้ะแต่ว่าแซ่บ <laughs> ซุปใส่ผักแพรว หอมแซ่บ แซ่บเข้ากันค่ะ มัน ย่างไว้ละคลิป กำลังสับ ก็โดนออกจ้ะ ชอบ คำเดียว พอแล้วชิมยาก